บทที่ สาม เกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์ ฮัน เซนกลับมายังห้องของเขา จุดไฟและเริ่มต้มขาและเปลือกด้วงดำในหม้อ โดยไม่มีเครื่องมือและความรู้ เขาสามารถใช้วิธีการดั้งเดิมที่สุดเท่านั้น ในการประมวลผลเปลือกและสกัดสาระสำคัญของยีน เปลือกของสิ่งมีชีวิตเลือดศักดิ์สิทธิ์จะใช้เวลามากกว่า หนึ่ง หรือ สอง ชั่วโมงในการปรุง ดังนั้นฮัน เซนจึงปิดฝาและเอาคริสตัลดำออกมาดูให้ใกล้ขึ้น ยังคงไม่มีเบาะแสใด ๆ เลย จู่ๆ ฮัน เซนเหลือบเห็นสัตว์เกล็ดเขียวในกรงที่มีขนาดเท่าแมวจิเวตในมุมห้องของเขา และก็มีความคิดขึ้นมาทันที เหมือนกับด้วงดำ สัตว์เกล็ดเขียวตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตธรรมดา ฮัน เซนเคยล่าพวกมัน และนำกลับมาปรุง และกินเพื่อเพิ่มคะแนนยีนของเขา แต่ต่อมาสัตว์เกล็ดเขียวไม่เพิ่มคะแนนยีนของเขาอีกต่อไป ดังนั้นฮัน เซนจึงไม่กินตัวสุดท้ายและลืมมันไป น่าแปลกที่มันยังมีชีวิตอยู่ เขาคว้าสัตว์เกล็ดเขียวที่กำลังจะตายจากกรง ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง และกำลังจะป้อนคริสตัลดำให้กับสัตว์ น่าแปลกที่เมื่อเห็นคริสตัลดำ สัตว์เกล็ดเขียวที่กำลังตาย รวบรวมความแข็งแกร่งทั้งหมดของมัน เพื่อยื่นลิ้นออกมา ม้วนคริสตัลดำกลับเข้าไปในปาก และกลืนคริสตัลทั้งหมด มีบางอย่างวิเศษเกี่ยวกับคริสตัลดำจริงๆ ฮัน เซนตกตะลึง และพบว่าสัตว์เกล็ดเขียวดูมีชีวิตชีวามากขึ้น หลังจากกลืนคริสตัลขาทั้งสี่ของมันข่วน และหัวเคลื่อนไหวเพื่อกัดมือของฮัน เซนที่อยู่บนคอของมัน ฮัน เซนโยนสัตว์เกล็ดเขียวกลับเข้าไปในกรง และดูมันอย่างระมัดระวัง สัตว์ที่ไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน ฟื้นฟูความมีชีวิตชีวาอย่างสมบูรณ์ กระเสือกกระสนและข่วนอย่างดุร้ายในกรง เหมือนตอนที่มันถูกจับครั้งแรก แต่ฮัน เซนกลัวว่าเขาผิด ดังนั้นเขาจึงจ้องมองสัตว์เกล็ดเขียวอย่างกังวลเท่านั้น หวังที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เขาปรารถนาฮัน เซนจ้องมองอย่างตึงเครียดและไม่รู้ตัวว่าเขากำลังหิว จนกระทั่งได้กลิ่นน้ำซุปกระดูกจากหม้อ ดูเวลา เขาสังเกตเห็นว่าเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปแล้ว ลุกขึ้น เช็คเปลือกด้วงดำในหม้อ เขาเห็นสีทองของเปลือกถูกต้มออก และน้ำซุปกลายเป็นสีทอง มันหอมจนชายหนุ่มที่หิวน้ำลายไหลกำลังจะตักน้ำซุปหนึ่งชาม ฮัน เซนก็ได้ยินเสียงเหล็กแตกจากกรงของสัตว์เกล็ดเขียวทันทีเขาหันไปอย่างรวดเร็ว และเห็นสัตว์เกล็ดเขียวกัดแท่งเหล็กของกรงหัก และยื่นหัวออกมาจากข้างใน เกล็ดสีเขียวอ่อนของมัน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มโดยสมบูรณ์ ฟันของมันกลายเป็นแหลมคม และปลายของเล็บทั้งสี่เหมือนตะขอเหล็ก สัตว์กำลังจะออกมาจากกรง ฮัน เซนแปลกใจอย่างยินดี และดึงมีดสั้นออกจากเอว เขาวิ่งไปข้างหน้ากรง และแทงมีดสั้นเข้าไปในท้องส่วนล่างของสัตว์เกล็ดเขียว ด้วยการหมุนมีดสั้น สัตว์เกล็ดเขียวหยุดดิ้นรนฆ่าสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม สัตว์เกล็ดเขียวแล้ว ไม่ได้รับวิญญาณ สัตว์ร้าย กินเนื้อของสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม สัตว์เกล็ดเขียว เพื่อรับคะแนนแบบศูนย์ถึงสิบคะแนน เสียงแปลกดังขึ้นในใจของฮัน เซน และทำให้เขาตกตะลึง สัตว์เกล็ดเขียวดั้งเดิม สิ่งมีชีวิตดั้งเดิม ดังนั้นคริสตัลสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้วิวัฒนาการได้จริงๆ ฮัน เซนล้นหลามด้วยความยินดี และไม่รู้จะตอบสนองอย่างไร หลังจากนานมาก เขาก็ตัดสัตว์เกล็ดเขียวด้วยมีดสั้นทันที และพบคริสตัลที่ใหญ่เท่าไข่นกพิราบ โดยไม่สนใจเลือดที่อยู่บนมัน เขาจูบคริสตัลสองครั้ง แล้วเช็ดให้สะอาด ถือมันในมือราวกับเป็นสมบัติล้ำค่า คริสตัลเป็นเหตุผลจริง ๆ ที่ด้วงดำกลายเป็นสิ่งมีชีวิตเลือดศักดิ์สิทธิ์ หากสัตว์เกล็ดเขียวได้วิวัฒนาการต่อ มันสามารถกลายเป็นสิ่งมีชีวิตเลือดศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นกันหรือไม่ ฮัน เซนเกิดไม่กล้าคิด เพราะมันน่าทึ่งเกินไป เขาตื่นเต้นจนมือสั่น ขณะถือคริสตัล เขากัดลิ้นของตัวเองและร้อง เพราะปวดเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ใช่ความฝันจริง ๆ หลังจากตื่นเต้นอยู่พักใหญ่ ฮัน เซนเก็บคริสตัลอย่างระมัดระวัง กินน้ำซุปเปลือกอย่างตะกละ และได้รับคะแนนยีนศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งคะแนน ทำให้จำนวนคะแนนยีนของเขาเป็น แปด คะแนน ฮัน เซนตระหนักว่าเขาได้รับวิญญาณสัตว์ร้ายเลือดศักดิ์สิทธิ์ของด้วงดำ เมื่อเขาฆ่าด้วงดำสีทอง และเขาเข้าถึงโปรไฟล์ของเขาอย่างรวดเร็ว ฮัน เซน ยังไม่วิวัฒนาการ สถานะไม่มี อายุขัย สองร้อย ปี ข้อกำหนดการวิวัฒนาการ หนึ่งร้อย คะแนนยีน คะแนนยีนที่ได้รับ เจ็ดสิบเก้า คะแนนยีน แปด คะแนนยีนศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณสัตว์ร้ายที่ได้รับ ด้วงดำเลือดศักดิ์สิทธิ์ ประเภทของวิญญาณสัตว์ร้าย ด้วงดำเลือดศักดิ์สิทธิ์ เกราะ เกราะของวิญญาณสัตว์ร้ายด้วงดำเลือดศักดิ์สิทธิ์จะดูเป็นอย่างไร ก่อนที่ฮัน เซนจะคิดจบ เงาสีทองก็พุ่งออกมาจากอากาศ ดูเหมือนด้วงดำสีทองเป็นเป๊ะ ด้วงดำสีทองบินไปที่อกของฮัน เซน กลายเป็นของเหลวสีทอง แล้วเริ่มครอบร่างกายทั้งหมดของเขา ในพริบตา ร่างกายของฮัน เซน รวมถึงผมของเขา ถูกห่อหุ้มทั้งหมด เกราะสีทองส่งเพรียว เต็มไปด้วยพลังและผลกระทบ และครอบร่างกายทั้งหมดของเขา ราวกับเป็นชุดเกราะยุคกลางโกธิก ที่ผสมกับแอโรไดนามิกส์ที่ปรับปรุง มันดูเหมือนงานศิลปะ ชุดเกราะทั้งหมดรู้สึกเต็มไปด้วยพลังและความเร็ว ทำให้ฮัน เซน ดูเรียวและสง่างาม ราวกับว่าร่างกายทั้งหมดของเขาเต็มไปด้วยพลังระเบิด ด้วยความประกายโลหะที่ส่องแสง เกราะนั้นงดงามและมีเนื้อสัมผัสที่แข็งแรง เมื่อดูแวบแรก มันคล้ายกับผ้าทองที่สวมโดยนักบุญทอง ความแตกต่างระหว่างผ้าทอง และเกราะวิญญาณสัตว์ร้าย คือเกราะครอบร่างกายทั้งหมด โดยมีช่องว่างเพียงไม่กี่จุดในข้อต่อที่ชิ้นต่างๆ ทับซ้อนกัน เหมือนกับด้วงดำตัวจริง ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเกราะวิญญาณสัตว์ร้าย ฮัน เซนเคลื่อนไหวไปรอบๆในเกราะ และไม่มีความรู้สึกหนักหรือเชื่องช้า แต่เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาเบาขึ้นเล็กน้อย และเต็มไปด้วยพลังงาน แน่นอน นี่คือเกราะจากวิญญาณสัตว์ร้ายเลือดศักดิ์สิทธิ์ มันงดงามกว่า เกราะจากวิญญาณสัตว์ร้ายดั้งเดิมที่ฉันเห็นบ่อยๆ ที่ที่หลบภัย ปราสาทเกราะเหล็ก ฮัน เซนรู้สึกปีติยินดี เขาเคยอิจฉาคนที่สวมเกราะของวิญญาณสัตว์ร้ายดั้งเดิม และไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเขาจะได้ชุดเกราะของวิญญาณสัตว์ร้ายเลือดศักดิ์สิทธิ์ หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ฮัน เซนจะทดสอบพลังแท้จริงของเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์ และเริ่มต้นการเดินทางใหม่ในฐานะนักสู้ที่มีพลัง ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ สี่ การทดสอบพลัง ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป